สวัสดีครับ ผมประตูจาก boostpress.com นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดู ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ array ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า array filter นะครับ array filter คำสั่งมันจะเขียนอย่างนี้ นะครับ คำสั่ง array filter เนี่ยมันไว้ใช้สำหรับ กรอง ข้อมูลที่เราไม่ต้องการเนี่ยให้ออกไปจาก array นะครับ ผมจะ ยกตัวอย่างวิธีการประยุกต์ใช้มันดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ผมมีประโยคประโยคหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ผมมี subject ว่า เดี๋ยวนะ <coughs> คือ ผมมีประโยคประโยคหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมต้องการที่จะเอา ช่องว่างเนี่ย หลายๆช่องเนี่ยคือในประโยคที่ user input เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเขาเคาะช่องว่างหลายๆ ครั้ง ซึ่ง ผมจะ remove เอาช่องว่างหลายๆ ครั้งเนี่ยทิ้งออกไปนะครับ ให้เหลือช่องว่างเพียงแค่ช่องเดียวนะครับ ซึ่ง ผมสามารถที่จะ เอา array filter เนี่ยเข้ามาช่วยประยุกต์ใช้ได้นะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าหากว่า user เขาป้อน อันนี้เข้ามาเนี่ยเห็นไหม ไม่ ตัวอย่างน่าเกลียด นะครับ แล้วผมต้องการที่จะเนี่ยนะครับ จัดระเบียบไอตัว หัวข้อตัวนี้สมัยนะครับ ไม่ให้มันมีช่องว่างแบบหลาย ๆ ช่องอย่างนี้นะครับ ผม จะใช้คำสั่งอย่างนี้นะครับ ผมจะ explode มันออกมาก่อนนะครับ เนี่ย explode ตัวนี้นะครับ โดย explode โดยการใช้ช่องว่างนะครับ ทีนี้ ถ้า เรา print r มาดูตอนนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะได้ array แบบนี้ออกมานะครับเนี่ยมีช่องว่างช่องว่างช่องว่างเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็มาถึงคิวของ array filter นะครับ Filter ตัวใหม่นะครับ array filter ส่ง r เข้าไปนะครับ และทีนี้มาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับออกมาเนี่ยนะครับ คือจะได้อะไรกลับมานะครับ จะเห็นว่าคำสั่ง array filter เนี่ย ผมไม่ได้ส่ง พารามิเตอร์ตัวที่ 2 เข้าไปให้นะครับ นี่จริงเขาจะมีพารามิเตอร์ตัวที่ 2 ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเขาใช้ยังไงนะ ก็คือส่งแค่ array เข้าไปนะครับ การทำอย่างเงี้ยนะครับ ตัวคำสั่ง array filter เนี่ยเขาจะไปตรวจเช็คว่า array ตัวไหนที่มันเป็นค่าว่างอยู่บ้างนะครับ เขาก็จะ remove ทิ้งให้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยตัว array เนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่ได้กลับออกมาเนี่ยพวกที่มันเป็นช่องว่างช่องว่างทั้งหลายเลยเนี่ยก็จะถูก remove ทิ้งไปทั้งหมดนะครับ เรามาดู เนี่ยไหม ก็จะยังเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราต้องการ ประกอบมันกลับออกไปเป็น subject ใหม่เราก็แค่ใช้คำสั่ง implode นะครับ เนี่ย echo นะครับ reload เห็นไหมก็ช่องว่างต่างๆก็จะหายไปนะครับ ก็จะได้ message ที่สวยงามกลับมานะครับ ทีนี้ เรามาดู คำสั่งฟิลเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ตัวที่ 2 เนี่ย เราสามารถส่งฟังก์ชันนะครับ ที่จะให้ คำสั่ง array filter เนี่ยมันเรียกใช้นะครับ เพื่อที่จะทำงานบางอย่างนี้ยัง มันเขียนอย่างนี้นะ แล้วก็ส่งพารามิเตอร์เข้าไปก็คือ p นะครับ คือคำสั่ง array filter เนี่ยมันจะ fetch array ออกมาทีละตัวนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปในฟังก์ชันที่เราเขียน เพราะนั้น ใน ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ถ้าค่าที่มันถูกส่งเข้ามาเนี่ย แล้วเราตรวจสอบแล้วเรา accept เนี่ยให้เรา return true กลับไปนะครับ ถ้าค่าที่ถูกส่งเข้ามาเนี่ยเรา ไม่ accept หรือว่าต้องการ ให้ array filter มันเอาทิ้งไปให้เรา return false นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผม เช็คว่า ถ้าหากว่า p เนี่ยมันเท่ากับ คำว่า x สมมุติว่าผมจะ เอา x ตัวเดียวทิ้งไปเนี่ยนะครับ ก็ใช้อย่างนี้นะครับ เท่ากับ x เท่ากับ x เป็น true ไม่เท่ากับ x เป็น true นะครับ เพราะนั้น ไม่เท่ากับ x เป็น true ถ้าเท่ากับ x มันจะเป็น false เพราะนั้นมันจะตัด x ตัวนี้ทิ้งไปนะครับลองรันดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหม นะครับมันจะไม่มีเนี่ยมันจะ remove ตัว x เนี่ยทิ้งไปแล้วนะครับเห็นไหมมันจะไม่มีอยู่ในนั้นนะครับ เนี่ยเพราะนั้นนี่คือวิธีการใช้คำสั่ง array filter นะครับเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะประยุกต์ใช้ได้ เยอะเลยนะครับ ก็ให้จำไว้เพียงว่า ถ้าเราต้องการฟิลเตอร์ค่าที่อยู่ใน array นะครับเราสามารถใช้คำสั่ง array filter ได้นะครับเพื่อที่จะเอาค่าบางอย่างออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ